โอ้ครับวันนี้ได้มากินอาหารในวังนะครับ เขาเรียกเมนู อะไรครับ
ข้าวยำเสวย
ข้าวยำเสวยนะครับ นี่แหละครับ สุดยอดเลย
หมดเลย
ข้าวยำเสวย
ข้าวยำเสวย
เป็นของที่ คุณหญิงภรรยาท่านพลเอก
เดี๋ยววนดูว่า
พลโท สุกฤษอากาศวิภาค
มีอะไรบ้างนะครับ
น่าจะงอนเพื่อบ้านได้เจ็ดได้จ่อ
ครับท่านครับ
แล้วก็ เดี๋ยวจะเตรียมด้วย
ครับผม
สาวสวย
คนมาหั่นผักคนมาหั่นผักคนเด็กเสิร์ฟ
ครับครับท่าน
ครับ
ได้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 ครับท่านได้
นะครับก็คือใส่ข้าวตรงกลาง แล้วก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่าง
ครับก็ ก็น่าจะ100%แล้วครับ100% ครับ ครับ ครับ
ครับใช่ก่อนเราจะกินก็ คลุกใช่ไหมครับคลุกให้เข้ากัน มีข้าวด้วยมีผัก นานาชนิด
หลายอย่าง
มีหลายอย่างมีงา มีพริกไทยสด มีตะไคร้มี ถั่ว มีไข่ต้มอันนี้มีอะไรครับ
ปลาป่น
ปลาป่น
คลุกให้ทั่วเลยคลุกให้ทั่วเลยแล้วก็ดอกนาลา
ถั่วฝักยาว คลุกให้ทั่วเลย
ดอกนาลาหั่นดอกนาลาแบบ
ดอกดาหลาด้วยครับ
หั่นอร่อยหอม
ครับ ที่เด็ดที่น้ำจิ้ม
มะพร้าวคั่ว
น้ำบูดู
ด้วยนะ
มะพร้าวคั่ว
น้ำจิ้มนี่
น้ำบูดูเนี่ยทำประมาณ7 ชั่วโมง
อ๋อนี่เขาเรียกน้ำบูดูนะครับ
น้ำบูดู ใช่น้ำบูดู
อันนี้เป็นอาหารภาคไหนครับ
เป็นอาหารภาคใต้ค่ะ
ภาคใต้ ต้อง
โดยสูตรเนี่ยเป็นสูตรของคุณ ภรรยาท่านนายพลที่ทำ ส่งให้พระพันปีหลวงเสวยมาแล้ว ทำถวายมาแล้ว
เมนูเดียวกันเลย
ใช่
สูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกัน แล้วเราก็มี
นี่ประเมินปีหลวง ไม่ใช่พันปีนะเมินปีหลวง
เหมือนปี ให้ด็อกเตอร์กาก
ด็อกเตอร์กากจะ
ด็อกเตอร์กะ
ได้ชิมดูด้วย อันนี้อย่างนี้นะครับ
คลุกให้ทั่วนะคะ
คลุกเข้ากัน
ใช่ให้เข้ากันเลย
เข้ากันเสร็จแล้วก็กินได้เลย
ใช่ชิมได้เลย
ให้คำหนึ่งสิ
คำหนึ่งก่อน
ลองทำลองทำ
คำหนึ่งเอาไปถ่ายให้ดูปาก คำหนึ่งสิคำหนึ่ง
อืม
อ่ะยกมือด้วย
รสชาติเป็นยังไงคะ
พี่
อืมครับ
ยกมือด้วย
สุดยอดครับ
อืม